เฮ้ย
องค์หญิง
จับเลยจับเลยโอ้ย หนักอะไรมันวะ
เด็ดพ่อกางเกงแยะเลยไหมคะ
จริงหรือเปล่าลูก
ก่อนจะมาถึงลูกนี่แวะกลางลูกกลางทางที่ไหนมาเปล่าเพคะ
ตายแล้ว
มันไม่น่าจะหนักอะไรมันหนักอะไรมาเนี่ย
เด็ดพ่อ
โอ้โห
เด็ดพ่อทำอะไรไหมคะ
หนูเอ้ยนี่พอพาใครมาดูสิหญิงนี่ดู
เด็ดพ่อ
นะ
ของเล่นของลูกหญิงมาแล้วเหรอเพคะ
ของเล่น
อ่ะถ้าอย่างนั้น เป็นหน้าที่ของหญิงแล้วเดี๋ยวพ่อขอตัวนะลูกนะ
เดี๋ยว
เพคะ
เด็ดพ่อจะไปไหนอ่ะ
อะไรนะลูก
ก็เด็ดพ่อพาฝันฟ้ามาแล้วจะมาปล่อยให้กับลูกหญิงแบบนี้เขาเป็นหนุ่มลูกหญิงก็เป็นสาวว่า แล้วจะปล่อยให้อยู่กันสองคนเนาะ
โอ้โห องค์หญิงรุ่นนี้จะอายอะไรล่ะเพคะ ไม่ต้องอายแล้วรุ่นเนี้ย
กูก็มียาเหมือนกันนะ
หญิงไม่มั่นใจแล้วลูก
ไม่มั่นใจก็ลูกหญิงไม่เคยนะเพคะ
เอ้า ถ้าไม่มั่นใจเดี๋ยวพ่อทำให้ดูก่อนลูก
มันจะไม่เหมาะไม่ควรนะเพคะถ้าเป็นเช่นนั้นให้หม่อมฉันซ่อนสแตนเลสทำแทนเอง
หยุดเลย นี่ตัวดีนะก็มึงนะ
พ่อเชื่อให้ธรรมชาติมันพาไปนะลูกนะ
เด็กพ่อ แล้ว ตื่นเต้นไปหมดเลยแล้วเขาต้องทำอะไรกันก่อนเลย
แล้ว
ฉันไม่เคยอ่ะ
ไม่เคยเหรอไม่เคยนะ
ไม่เคย
โผล่มาสองคนแล้วนะไม่เคย
เด็กพ่อ
ฮะ
อันนั้นมันนอกเรื่อง
อาจจะลูกนะพ่อเชื่อว่าหญิงต้องทำได้ขอให้มีความสุขมากๆเกิดอะไรขึ้นร้องเรียกพ่อดังๆเดี๋ยวพ่อมาช่วยนะลูก
องค์หญิง เต็มที่แล้วเพคะ
มีความสุขนะลูกนะไปลูกนะ
ถ้าไม่ไหวบอกหม่อมฉันได้เดี๋ยวหม่อมฉันมาต่อ
แหม ทำเป็นวิ่งผัดสองนี่นะมึงนะ มาแล้ว ฝันฟ้า บางเจี๊ยบเจี๊ยบอุ้ยตายแล้วประทานโทษนะคะ ไฟมันแทงตาค่ะมองไม่เห็น ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณพี่จำเรียงนะคะ
ทางด้านรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบพระคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะคะอุ้ยมาอีกแล้วต้องเป็นของเราแน่ๆเลยอันเนี้ย
ขอลานิดนึงนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณทางด้านเจ้าภาพนะครับนี่ครับขอบคุณเจ้าภาพ
วันนี้เป็นเจ้าภาพนะคะ อุตส่าห์เอาขยามาให้วันนี้ไปหาหมอมา
ขอบคุณนะครับ
หมอนัดตรวจค่ะ ไม่เป็นไรดีแล้วค่ะดีขึ้น
ขอบคุณนะครับ
สองคนกับผู้ปกครองล่อจะ20,000 กว่า สบายไป ค่ะ ขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ติดไม่เป็นไรค่ะขอบพระคุณนะคะอีหนูมีแม็กไหมลูก
ขอบคุณนะครับ
ขอยืมก่อน ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกลัวค่ะ วันนี้เราแสดงกันยันเลิกค่ะ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีใครหรือเปล่าคะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวขอเวลาให้หนูมีผัวก่อน สอนรามเสร็จรัก ต้องมีคนอิจฉาแล้วบ้างแล้วแหละ ไม่ต้องมาอิจฉาเราเลย ว่าแล้ว อะติ๊ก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  สลาม เห็นใจเธอ หมดรักจะ5 ปีแล้วกูไม่ได้เจออะไรเลย บ๊ายบาย ไม่ต้องอิจฉาเขานะ เดี๋ยววันนี้ ข่มขืนสอนรามก่อน เดี๋ยวแบ่งให้ จุ๊บให้คนละทีเป็นของฝากว่าแล้วก็แหวก
อีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้สึกครับอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอยู่คนเดียวเลยครับ
สอนราม มึงตายสนิทเลยแล้วเนี่ย ทับขนาดนี้มึงยังไม่ดิ้นอีก
ครับเริ่มรู้สึกตัวมานิดๆแล้วครับ
พี่รางวัล ขวัญฟ้าปวดหัวจังเลยพี่ พี่รางวัล ทำไมขวัญฟ้าปวดหัวอย่างนี้เนี่ย พี่รางวัล
รักเริ่มสงสัยแล้วครับตอนนี้
โอ้หญิง โอ้หญิง โอ้หญิง
พอรู้อยู่ไม่ได้แล้วครับ
โอ้หญิง
เฮ้ย
สุนทรี สุนทรีลูก